เดี๋ยวแอนแท็กแดกนะเอาดิ
ฝนตกนะ
ปวดแขน
ฝนตก
คือแบบพวกระบายเสือแมลงเลยแมลงไม่ไป
ง่วงง่วงไม่สบายเตียงนุ่มมาก
ของเราฝั่งเลย
วิดีโอ
แล้วขอบคุณครับ
เปลี่ยนอะไร
ไอสัตว์ยังมาถ่ายกู
ห้ามอ้วนนะ
เซียนเบ็ด มึงกลับไปบอกพ่อแม่มึงเลยนะว่ามึงซื้อเบ็ดมาแล้วตกเกี้ยอะไรไม่ได้เลย นี่เหยื่อมึงเอาไปแดกเองเลย
พ่อมันจะด่ากูบอกมึงกี่ครั้งแล้วเนี่ยเต็มบ้านแล้วเบ็ดอะปลาไหลจัด
ทั้งชีวิตมึงเนี่ยมีเบ็ดมากี่คันมึงตกได้กี่โลแล้วรวมกันน่ะ
ปลาอยู่ไหนเนี่ย
น้ำหนักเบ็ดมึงยังมากกว่าอีก
เปียกเหมือนกันไปดึง
พี่เดย์หยิบมาดิ
ไม่ได้เป็นคนนะ
หนูจะเปลี่ยนผ้า
ไม่ให้กินเยอะแล้ว
ไหนวะ
ไม่ต้องลงไปหรอกเรื่องอะไรเจ๊จะเปลี่ยนให้มันนะ
โน่นเลยขายร้านขายร้านเปลี่ยนแล้ว ทำอะไร
เปลี่ยนผ้าอะไรอ่ะเอาห่วงยางใหญ่เลย
จำไม่ได้กี่ขวดแล้วเมื่อกี้มาสี่ใช่ป่ะห้าแก่ด้วย
น้ำจะจืด
ก็เป็น10 พอดีไม่ใช่เรา 9 15แล้ว
ใช่น้ำอุ่น พอขึ้นมาแล้วหนาวเลย
หรือว่าหกหรือเปล่าแล้วแจกเขาบอกขวดหนึ่งหรือเปล่า
น้ำลงมาดิลงจะกินเบียร์
หน้าใหญ่ด้วย
หน้ากับตาลปัด
นัว
กินได้หมดอ่ะมีแค่นี้
แจ๊ดน้ำลงไป